สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับผมณัฐการแก้วเพิ่มนะครับดูดวง ชาวธนูหรือท่านที่มีลัคนาราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับมาดูกันว่าดวงชาวธนูจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง natastro และช่องใหม่นะครับณัฐการนำโชคนะครับสาเหตุที่เปิดช่องใหม่เนื่องจากณัฐการ natastro เนี่ยนะครับถูกแบนจาก YouTube สอง ปีมาแล้วนะครับช่วงที่ สอง ปีที่แล้วให้หวยคนถูก สองสาม ตัวกันเยอะอาจจะมีคน หมั่นไส้นะครับหรือมีปัญหาทางเทคนิคอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะช่วงหลังเหมือนถูกแบนแล้วก็จำนวนผู้ติดตาม คงที่เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดนะครับ แทบจะไม่ขยับเลยนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะไปเปิดช่องใหม่ช่องณัฐการนำโชคนะครับนะฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับณัฐการนำโชคนะ กดติดตามนำโชคแล้วจะโชคดีนะครับ เผลอๆถูกหวยสามตัวตรง <laughs> โอเคมาดูลัคนาธนูหรือราศีธนูนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวธนูคือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนลัคนาและเจ้าเรือนพันธุนะครับจรเข้าเรือนสหัชชะโยกหน้าลัคนาก็ถือว่า เป็นมุมดาวที่ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนาอยู่นะครับ ช่วงนี้ชาวธนูมักจะไปติดต่อวิ่งเต้นธุรกิจหรือ มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับชอบเข้าสังคมนะครับเข้าสมาคมเก่งนะครับ ตอนนี้ถ้าไปติดต่อธุรกิจการงานก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่ทำธุรกิจตัวแทนนายหน้ายิ่งติดต่อวิ่งเต้นยิ่งขยันยิ่งได้งานเยอะนะครับ โดยเฉพาะบางคนอาจจะเข้าไปหาเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องให้ช่วยเหลือสนับสนุนหรือแนะนำลูกค้าให้นะครับ บางคนก็เป็นจังหวะชีวิตที่เข้าไปฉลองปีใหม่กับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับหรือไปสมาคมห้างร้านต่างๆนะครับเป็นช่วงที่ ชีพจรลงเท้าชาวธนูนะครับ ชีวิตชาวธนู ยังละล้านะครับเฮฮาปาร์ตี้นะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอย่างมีความสุขนะ ถือว่าดวงยังโอเคอยู่นะครับ มาดูด้านการงานนะครับดาวพุธเจ้าเรือนกัมมะจรเข้าวินาศนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคมช่วงนี้การงานจะมีปัญหาบ้างนะครับนะ เรา การงานเสียหายคู่ค้าหุ้นส่วนทำให้เกิดความเสียหายได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จะมีศัตรูคู่แข่งใส่ร้ายป้ายสีเพื่อแย่งงานนะครับ ใครที่เล่นหุ้นตอนนี้ควรจะหยุดนะครับ เป็นช่วงที่ชาวธนูมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานนะครับนะใครที่รับราชการหรือการแข่งขันด้านการเมืองหรือต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นก็จะมีคู่แข่ง คอยใส่ร้ายป้ายสีเพื่อทำลายนะครับ ด้านที่เป็นท่านที่เป็นลูกจ้างนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับ บางคนก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงด้านการงานนะครับ บางคนลาออกหรือมีเหตุให้ตกงานนะครับ ช่วงที่ว่างงานย้ายงานนะครับแต่ผู้ที่ทำงานด้านลับหรืออยู่เบื้องหลังนะครับงานสายลับ หรืองานที่ เป็นวางแผนนะครับงานเป็นที่ปรึกษางานศาสตร์เร้นลับเช่นโหราศาสตร์นะครับงานซ่อมแซมหรืองานช่างต่างๆเนี่ยจะมีงานเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผู้ที่การงานเสียหายหรือต้องออกจากงานตกงานเนี่ยนะครับ หลังวันที่สี่ธันวาคมไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับการงานจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ยิ่งกลางเดือนธันวาคมไปแล้วนะครับก็ยิ่งโดดเด่นนะครับ นะ ยิ่งผู้ใดที่มีดาวพุธหรือดาวอาทิตย์จรมาทับลัคนาหรือจรมาเป็นสีทับลัคนามีเกณฑ์ได้งานนะครับ คนที่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้ใหญ่โตขึ้นด้วยนะครับ ช่วงนี้ ชาวธนูได้ นรเกณฑ์ด้วยนะครับอาทิตย์จรมาทับลัคนาชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับใครที่รอตำแหน่งใหญ่นะครับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้ รับการเสนอจากเจ้านายนะครับ เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างมีเกณฑ์ได้เพิ่มเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะ ชาวธนูที่ตกงานหรือกำลังหางานทำก็มีเกณฑ์ได้งานนะครับขอให้อดทนรอคอยสู้ๆนะครับนะดวงคนเราเนี่ยก็มีขึ้นมีลงทุกคนนะครับ ยามดวงขึ้นก็อย่าหลง ยามดวงลงก็อย่าท้อสู้ต่อไปครับพี่น้องอ่า ทุกราศีนะครับก็มีจังหวะที่ดีและจังหวะที่ดวงตกนะครับ การดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตเพื่อวางแผนชีวิตและธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ ไม่ต้องเชื่อมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็การดูดวงแบบภาพรวมนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อะไรที่ทายว่าไม่ดีก็อย่าท้อนะครับอย่าท้ออย่าถอยต้องหาทางแก้ไขปรับปรุง นะครับการดูดวงดูดวงเพื่อรู้เท่าทันดวง รู้เท่าทันโลกนะครับ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ของดวงและของโลกนะครับเพื่อให้ชีวิตโชคดีมีความสุขเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ หลังจากวันที่สามธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะครับการงานจะเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับทำให้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายทีเดียวนะครับนะช่วงงานเข้ามาเยอะก็เข้ามามากจนทำให้ รับไม่ไหวนะครับบางทีก็เหนื่อยนะ เพราะดาวกัมมะจรไปทับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับในเรือนกระดุมพระ ก็ทั้งเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งเงินแหละครับช่วงนี้นะครับ ต่อไปไปดูดวงเรื่องการเงินนะครับ หมอดูทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะมองว่าชาวธนูเนี่ย การเงินดีมั่นคงนะครับ เพราะดูแล้วดาวเสาร์เป็นเกษตรจรอยู่เรือนการเงินนะครับ แต่ส่วนของส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการเงินจะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวเสาร์นะครับไม่ใช่ว่าดาวเสาร์จรเป็นเกษตรแล้วดวงการเงินจะดีขึ้นทุกคนนะครับ การดูดวงต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับทั้ง ดาวในดวงจร ดาวในดวงเดิมนะครับทักษะเดิมและทักษะจรนะครับ รวมทั้งดาวตั้งรับดาวเสาร์ด้วยนะครับว่าเป็นดาวคู่มิตรหรือดาวคู่ศัตรูนะการดูดวงแค่ดูดาวดวงเดียวโดยไม่ดูองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยนะครับก็พูดแบบภาพรวมก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างธรรมดานะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมของใครเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะครับเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคจรมาเป็นสีหรือจรมาทับกับดาวคู่มิตรเนี่ยนะครับเสาร์จรมาทับราหูก็ถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับการเงินดีแน่นอนมั่นคงนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับ แต่ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมของใครเนี่ยนะครับในพื้นดวงเดิมเป็นดาวเสียเป็นประเกษตรนะครับเป็นนิดนะ ลอยเป็นดาวลอยอยู่อริ มรณะวินาศนะครับและจรมาเป็นกาลีแล้วนะครับ การเงินแย่นะครับฝืดเคือง เหนื่อยกับการหาเงินนะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับดาวเสาร์เดิมและดาวเสาร์จรนะครับนะบางคนก็โชคดีเรื่องเงินนะครับ บางคนก็เดือดร้อนเหนื่อยเรื่องการเงินเหมือนกันนะครับ อาจจะ ให้ละเอียดต้องดูดวงส่วนตัวนะครับรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะชัดเจนแน่นอนนะครับ หลังจากวันที่สี่ก็ถือว่าเป็นทุกขลาภนะครับมีเงินมีงานเข้ามาเยอะก็จริงนะครับ ตั้งแต่ธันวาเนี่ยสี่ธันวาไปแล้วนะครับ อาจจะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยลูกหลานบริวารเข้ามาเบียดเบียนเรื่องการเงินนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับ ออกเจ้าเรือนอรินะบริวารนะ เข้ามาเบียดเบียนด้านการเงินครับ เสาทับ ศุกร์ทับเสาในเรือนการเงินนะครับก็ทำให้เหนื่อยเรื่องการเงินเหมือนกันนะครับอาจจะมีรายจ่ายเยอะก็ได้ในช่วงนั้นนะครับบางคนมีเงินไปใช้หนี้สินนะได้มาก็ต้องไปจ่ายหนี้สินเข้าไป ด้านความรักก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับดาว พุธเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าวินาศนะครับความรักยังไม่ลงตัวมักจะได้รับความเดือดร้อนจากเพศตรงข้าม จากคนรักคู่ครองนะครับ บางคู่ก็มีเหตุให้หมางเมินห่างเหินกันนะครับ คนที่แต่งงานแล้วบางคนก็มีคู่แบบลับๆนะครับปัตตนิวินาศเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้รับความเสียหายบางคนก็มีคู่แบบลับๆคู่จับได้ก็มีเหตุให้ทะเลาะกันนะครับ เพราะเป็นช่วงที่ชาวธนูมีเสน่ห์นะครับเพราะดาวศุกร์ทับลัคนาช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ระวังเสน่ห์มรณะ สุขชั่วข้ามคืนนะครับทุกตลอดชีวิตบางคนนะครับ หลังจากวันที่สี่ธันวาคมไปแล้วนะครับปัญหาความรักคู่ครองก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับคนรักมักจะยอมนะเข้ามาเอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษนะครับบางคนที่มีปัญหากันก็เข้ามาเคลียร์ใจกันนะครับ คนที่งอนกันห่างห่างเหินกันไปเนี่ยก็จะกลับมาคืนดีแบบ happy ending นะครับ ขอรีวิวการดูดวงนิดนึงนะครับการดูดวงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีหลายคนที่เข้ามาแจ้งเข้ามานะครับบอกว่าดูดวงแม่นนะครับ อันนี้ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลานะครับก็มาดูดวงอีกรอบหนึ่งแจ้งเข้ามาก่อนมาดูดวงนะครับสวัสดีอาจารย์จากวันที่ดูดวงกับอาจารย์ตอนนี้ตรงทุกเรื่องเลยค่ะนะครับก็ดูมาประมาณปีที่แล้วนะครับ ล่าสุดชื่อเสียงเกียรติยศมาพร้อมกันเลยค่ะมีฝรั่งมาขอมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขอเป็นเขาเป็นคนชาวอเมริกันนะครับนี่นะครับรูปภาพกันมั่นหมายนะครับ และอีกคนนะครับคนนี้ก็มาดูปีที่แล้วนะครับนะเมื่อกลับมาดูอีกรอบบอกแม่นมากค่ะครั้งที่แล้วเกิดขึ้นจริงปีนี้แล้วค่ะนะครับ ปีที่แล้วก็บอกเข้าไปก็ระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับรวมทั้งคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนก็โดนไปแล้วนะครับ ระวังคดีความก็โดนไปแล้วนะครับดาวพุธก็เป็นกาลีด้วยนะครับเกิดคดีความนะ ก็มาดู ก็หลายคนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาดูกันเยอะอาจจะเป็นเพราะช่วงจัดโปรนะครับดูดวงนะ ที่เคยดู หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ตอนนี้เหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็คงต้องปรับขึ้นแล้วละครับเหนื่อยมากดูแบบ ลดราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับขึ้นมาสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับช่วงเจอภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเจอโควิดผู้คนก็เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับ ผมก็เป็นหมอดูมหาชนนะครับขวัญใจคนจนนะ ช่วยเหลือ แบบดูแบบราคาถูกๆนะครับ นะ ถ้าใครสนใจดูส่วนตัวนะครับทักเข้ามาได้ที่ at sign นะครับ natastro นะครับ N A T A S T R O นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ natastro นะครับสะกด N A T N A T A S T R O ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ at sign นะครับขึ้นต้นด้วย at sign แล้วก็ nat N A T A S T R O นะครับหรือถ้าใครไม่พร้อมนะครับขนาดลดลงมาแล้วบางคนก็ไม่พร้อมที่จะดูดวงแบบ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูดวงฟรีนะครับผมจัดรายการดูดวงฟรีที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ รายการทุบโต๊ะโหรนะครับจริงๆแล้วมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่คิวของผมมีวันจันทร์เที่ยง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดแต่บางทีผมก็โซโล่คนเดียวนะครับเพราะอาจารย์ชยุทธบางทีก็ไม่ว่างไปดูฮวงจุ้ยข้างนอกนะครับ อาจารย์ชยุทธเป็นรุ่นน้อง จุฬานะครับ รุ่นน้องรัฐศาสตร์ผมจบอักษรศาสตร์นะครับก็ ช่วงนี้ไปดูดวงรุ่นพี่นะครับที่เป็น ใหญ่เป็นโตนะครับไปดูที่นั่งก็มีบางทีอาจารย์ชยุทธนะครับนะพวกปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ จดเบอร์โทรไว้นะครับสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด รายการทุบโต๊ะโหรนะครับ มีรายการ คนสนใจถามมาเยอะนะครับเมื่อไหร่จะเปิดสอนดูดวงนะครับตอนนี้ผม พร้อมแล้วนะครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้างจะยุ่งนะครับบางทีไม่มีเวลา ตอนนี้ พร้อมที่จะสอนแล้วนะครับตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับ เรียนโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยนะครับ พร้อมเลขเจ็ดตัว นะครับ บวก ทักษะนะครับสามวิชานะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถัวเฉลี่ยก็วิชาละพันเดียวนะครับ สอนวันละ สองชั่วโมงเสาร์อาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ สี่ชั่วโมงนะครับ สี่อาทิตย์ก็สิบหกชั่วโมงนะครับแต่หลังจากเรียนจบนะครับถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถโทรศัพท์หรือไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ จบออกไปก็สามารถ ดูดวงได้เลยนะครับ สอนจนดูเป็นนะครับต้องฝึกเยอะๆนะครับการดูดวงเรียนเรียนจบใหม่ๆผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับ ต้องมาอ่านตำราเยอะๆฝึกเยอะๆนะครับนะ ต้องฝึกเยอะๆ เรียนไม่เกินกลุ่มละยี่สิบคนนะครับเรียนออนไลน์นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับที่ at sign natastro นะครับ จองคิวไว้เลยเริ่มประมาณกลางปีหน้านะครับ at sign natastro นะครับ at sign ขึ้นขึ้นต้นด้วย at sign แล้วก็ natastro N A T นะครับ A S T R O นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ จองคิวไว้เลยนะครับ รับจำนวนจำกัดไม่เกินกลุ่มละ ยี่สิบ คนนะครับ จริงๆ ถือว่าค่าเรียนถูกมากนะครับ ผมไปเรียนกับอาจารย์วิชาโหราศาสตร์อย่างเดียวเนี่ย สามหมื่น บาทนะครับ ระดับปรมาจารย์นะ ยังเรียนก็ยังงูงูปลาปลาเหมือนกันรู้สึกมึนกับอาจารย์ที่มีความรู้เยอะเกินไปนะครับทำให้เราเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ผมจะสอนแบบง่ายๆนะครับ จริงโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ยากมาก แต่ทำให้มันง่ายเพราะตอนเรารู้แล้วนะครับ รู้หลักการของมันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ จบป สี่ ก็เรียนได้นะครับ ค่อยๆเรียน ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ค่อยๆฝึกฝนนะ โหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวทักษะตาทิพย์นะครับ ทักษะตาทิพย์เนี่ยจะชัดเจนมากนะครับ บางคนแม่นแม่นมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเหตุร้ายเกิดขึ้นเมื่อไหร่เดือนไหนนะครับ หรือเกิดเหตุดี ขึ้นเมื่อไหร่เดือนไหนนี่เป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ทักษะตาทิพย์แม่นเหมือนตาเห็นนะครับ นะ โอเคนะครับ ขอบคุณ ชาวธนูและทุกราศีนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ด้วยนะครับณัฐการนำโชคนะครับ นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าตลอดไปครับ สวัสดีครับ